ต่อสู้สักหน่อย
มึงอะ มึงอะไม่ได้ใช้มานานเอาหาพ่อมึงเหรอเด็กป่า
<laughs>
เอ้า
แต่มึงไม่ได้เล่นป่าควาย
มึงก็ไม่ใช้มันนาเราหาแม่งเลยควาย
เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรหลายสัตว์
กูไม่ได้ใช้มานามเราทำควยอะไร
เด็กน้อยเลยควาย
บัฟตัวเลียวร้องเป็นควายอะไรเหี้ย
ใช่ไหมเออไปเอาบัฟเขาทำไม
เป็นควยอะไรอ่ะแล้วเป็นควย
กะหรี่
เนี่ยโอ้โห
อะไรเหี้ย
เหี้ย
มึงขอกูยังขอกูยังเอาอ่ะมึงมาตีโง่
เออ
อ่ะเหี้ย
อย่างกับเด็กโดนแย่งนมขวดไอ้เหี้ยมึงอะ
เป็นควยอะไร
อย่างกับเด็กโดนแย่งนมขวดไอ้เหี้ย
ปวดพ่อมึงอ่ะ
เด็กแย่งน้ำหวดก็มาสับไหนมาเนี่ย
เราปวดพ่อมึงควาย ไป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 
ที่ทำแบบกะว่าเออแบบทิ้งเวลาไปไงแบบดีกว่าปล่อยว่างๆลงคลิปเก่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวผมว่าไปลองได้เวลาฮีโร่
อืม
<laughs> ยังเคลียร์เลยว่าตลกแล้ว
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิลิเลีย
เอ้ยมาช่วยตีหน่อยด้วย
ลองชิมดิดู
แม่งบ่อน้ำเคลื่อนที่อีกอะ ยืนพิมพ์ปะน่ะ
เจอทีมเขาเดียวทีมเขายังโหดเลยเทเลนทีมเรายังกลาง
ทีมเรายังกากอะทีมเราแบบนานี้อะไรวะเนี่ยเอ้ยไปเอาปู
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ไปเอาปูพี่สาว เจ็บ ลิเลียหลุดปะน่ะ
ลองชิมดิดู
เอาอีกมาครับผม อืม
เอาไปเถอะผมไม่กล้ายุ่งกับเลนกลางตอนนี้ผมยังไม่กล้าบวกกับใคร
อืม ก็มาดิ เออก็มาดิ เติมล่างดีกว่าผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยน่ากินจัดเลยบอย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
มันอยู่นี่
โอ้ยเฮีย
เจ็บเจ็บเจ็บโดนหนึ่งมัด
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไร บนโดนได้ป่ะ ได้ลากเลยนะบนโดนได้ไปละ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
อยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียวสวยนั่นแหละ
First blood.
ดีครับดีดีครับดี
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เอาอีกมาโซนดาร์กแล้วเอาโซนมังกรละ พุ่มหน้าเนี่ยพุ่มหน้าผมอะ
มันตี dark เหรอ
ป่ามันมามังกรเมื่อกี้
ขอเอายักหน่อย ลองชิมดิดู
ไปเอา dark ไปเอา dark ดีกว่าตีมังกร ไม่มีคน ulti เจ็บจัดเจ็บจัดเอ้ยเอาอีเอาอีโยนเนอะ เอาอีโยน โดนหนึ่งมาสวย
ไปไหน
<laughs> ถีบแปลพี่เปาเฉย สภาพ วันหิวฉันหิวเดี๋ยวเลือดน้อยไง
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เฮ้ยเอาลากเอาลาก
ไปเลยไปเลย
มาลากเลยมาลากเลย
บ้านะ กระโดดเลยผมไง ผมต้องจำใจถีบมันนะ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ผมพยายามช่วยแล้วเมื่อกี้ ช่วยไม่ทัน ลิเลียไปลิเลียแม่งเดินเหมือนบอทเลยเว้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ออกออกออก
ลองชิมดิดู
เฮ้ยได้นะน่ะโอ้โหเสียดายถ้าบอกเอานี่ได้เลยเนี่ย
ขอเช็คระยะหน่อย
อย่าอย่าอย่าพี่อย่า หมดหมดละหมดละเฮ้ยมันโหนมันโหนซาตาน
เอาคุณธรรม
แตก เป็นไงล่ะ จะมาล้วงแครี่ผมหมอง่ายเกินไปหรือเปล่า
เอา dark ว่ะพี่เอ้ย
ไปเอาดิ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกาย
จะเอามังกรได้ไหมหรือเอา dark
ไฟอยู่
ต่อสู้สักหน่อย
จะตายแล้วเนี่ย ไม่ตกใจหมดในพวกเดียวกันนี่หว่า <laughs> นึกว่าใคร
ไม่ไหวแล้ว
พวกเดียวกัน
ฉันเองฉันเอง
ขอเช็คระยะหน่อย ลองชิมดิดู
แบนบนกัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จะจะกลายเป็น
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันสะดุด เกมนี้ก็เล่นโอเคอยู่นะ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เดี๋ยวรอดูระยะยาว
พร้อมแล้ว เคลียร์เด็ดตอนนี้พร้อมแล้วที่กูจะค้างเน็ตปิง
ตัวนี้
เฮ้ยเอาเอาอ้อยพี่อ้อยอ้อย
เอ้ยไอ้นี่เลียมันหลุดปะวะ แตกเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
เป็นเป็นไปรุ่นหลุดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นิ้วเปียก อะไรโอ้โหแม่งอติก่อน แตก โดนบอยแตกแน่นอน
มันพุ่งพลาดสุด
เนี่ยเอ็งเอ็งว่ามันหลุดปะเดินเหมือนคนหลุดเลยว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเล่นแบบเหมือนคนหลุดอะ
หลุดช่างแม่งอะเอาดาว ไปแล้วเอาดาวเดียว
สวยไปช่วยล่างนะไม่ได้ไปช่วยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัดเลือดแป๊บมันมีเฮเลน
เอาป้าเอาป้าจะเอาก็มา
นักสู้ตัว
ได้ได้นะ
กูสาบนะกู
จริงมา
ได้
สาบ
แล้ว
ได้นะเนี่ยได้ได้นะ
นะเข้ามากูสาบมึง
ไปแพนด้าเข้าอ่ะ
บนน่ะโอ้โหบน
แพนด้ามันมานี่ได้ไง
ทิ้งบนน่ะ
Team has destroyed a tower.
โอ้ยกูจะไปทันไหมเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โป้ง
You have defeated an enemy.
เป็นไง โอ้ assist ไปแปดแล้วอ่ะ เฮ้ยเกินเกินไป เกินไป solo queue เลนบนเกินไป <laughs> โดนแข่งจุกเหรอ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เอาเหรอ
นี่เป็นไงล่ะของจริง อ่า
Ultimate.
ฆ่าเสร็จแล้วก็ด่า
สวยสวยสวยรีบจบไปรีบจบ
Your team has destroyed a tower.
เกมใหม่ดีกว่าเว้ย
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เฮ้ยที่ด้วย
เว้ยเรียบร้อยโยนมีคนโยน
อย่างนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
สวยครับผม
เฮ้ยที่ด้วยโอ้ไม่เข้าวะเพชรด้า
เรียบร้อย หิวไงโอ้โหหิวกลางป้อมเลย ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มันไม่เข้าอ่ะ มันเดินหนีผมอ่ะเพนด้า โอ้อะไรวะไอ้เฮียที่จะเข้าแม่งก็ไม่เข้ากูสาเข้าไปให้แม่งก็เดินหนี
อะไร เราลือกับกูเหรอฮะ เราลือกับกูเหรอเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยแตก
พอพอพอเฮียแตกเลย
หน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เริ่มโยนละ
โยนโยนโยน ถอยมาถอยมา
ให้พี่โยนคนเดียวพอแล้วน้อง ไอ้นี่นี่เป็นเฮียอะไรมาแย่งคีกูเนี่ยไอ้เวร นี่คุณจนหนู
สภาพ
เอ้า
เรียบร้อย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
นี่คนจนอยู่ไอ้ห่ามึงแย่งคีกูอีกเฮียมึงอยากได้ดาวอยากเสียดาวแต่กูพุ่งเข้าป้อมไฟเลยเฮีย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เคยเห็นเพเขาป้อมไฟไหม อยากเห็น ไหม
ขอ
เรียบร้อย
หน่อย
เอาบัฟไปแจกเฉย
อยากเห็นเพเขาป้อมไฟเปล่าฮะมึงทำอย่างเงี้ย
บนอะไร <laughs> สวะ
เป็นคุยอะไรล่ะไอ้เฮียกูเป็นคุยอะไรล่ะไอ้สัตว์ แย่งแย่งบัฟหาคุยอะไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูอยากชอบเลย
Tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยเออเหี้ยอะไรมานาก็ไม่ได้ใช้เอาไป้ใช้
โอ
ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ย เห็นจะได้เลย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
มึงอะ มึงอะไม่ได้ใช้มานาวเอาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยป่าไอ้
<laughs>
เอ้า
สัตว์มึงไม่ได้เล่นป่าควาย
มึงก็ไม่ใช้มันนามเราหาแม่งเลยควาย
เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
มึงไม่ได้ใช้มานามมาทำควยอะไร
เด็กน้อยไอ้ควาย
บัฟตัวเลียวร้องเป็นควายไอ้เหี้ย
ใช่ปะ
เป็นคุยอะไรอ่ะแล้ว
เออไปอาบัฟเขาทำไม
บุหรี่
เป็นคุยอะไรอ่ะเหี้ย
เนี่ย โอ้โห
เหี้ย
มึงขอกูยังขอกูยังเอาอ่ะมัน
เออ
โง่อ่ะเหี้ย
อย่างกับเด็กโดนแย่งนมขวดไอ้เหี้ยมึงอะ
เป็นกลวย
อย่างกับเด็กโดนแย่งนมขวดไอ้เหี้ย
ปวดพ่อมึงอ่ะ
เด็กแย่งน้ำหวดก็มาสับไหนวะเนี่ย
ร้องปวดพ่อ ไอ้เหี้ยเออเหี้ยอะไรก่อนมาร้องวง
ถูกโจมตี
สับไหนวะเนี่ยเออ
ร้องขวด
Tower has been destroyed.
ฮาวะ
อย่างกับเด็กโดนแย่งนมขวดไอ้เหี้ย
สับเด็กน้อยเหี้ยร้องขวด
เออ
วาย
เหี้ยปัญญาอ่อนเหี้ยเออเหี้ยอะไรก่อนไอ้สัตว์
โอ้มึงไงพม่าไอ้เหี้ยฟังภาษาไทยชัดเนาะ
มึงเป็นควยอะไรเหี้ยมึงควยอะไรอ่ะ
อืม
วายร้องอย่างหมาไอ้เหี้ย
มึงอ่ะร้องยังหมาไอ้ควายเหี้ยเสียงหมา
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เลยเหี้ย
อย่างชอบเลยโหน้ำตาไหลเลย
แต่หมาไม่แดกมึงไอ้ควาย
เออใช่ป่ะใช่ป่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาบัง
บ้าเลย
เออ
เอาไอ้ควาย
เออ
สัตว์ ว่ามึงอะ
เออเฮ้ยเฮ้ยจะตายจอนจะตาย
ตังพ่อมึงนะตังพ่อมึงอะตัง
เก่ง
ตามออฟอะไอ้เหี้ย
เออ อะไรของเขาวะ
ไป
ขอที่เยอะ
อะไรของเขาวะ
โคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
อะไรของแพนด้าเนี่ย
เล่นอย่างลาบเลย
เป็นของโค้งไหน
An enemy has been defeated.
ตายควายตายตาย
ไอ้เหี้ยเน็ต
ตายควายตายควาย
ไอ้เหี้ยเอ้ ย
เล่นอะไรมึงนายควาย
Destroyed a tower.
งาน เอาไปยังโหดไอ้เหี้ยตายยังหมา
เล่นไม่ได้เก่งคุยเลยไอ้
เอออยากหา
ออกเลยอะ
เหี้ย แบบกะมึงคือมึงกระหายบัฟขนาดนั้นไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรมาก
เออใช่ป่ะโอ้โห
เล่นไม่ได้เก่งคุยเลยไอ้เหี้ย
เนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่ะตลาด
เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ยเด็ก
จิ๊บจบเกมไหมพี่ไป
เหี้ย
ปัญญาอ่อนเกินเด็กเหี้ย
เหี้ย
ไอสัตว์ยายก็อยู่เฉยๆนะไอ้เหี้ยถ้ายายไม่อยู่กูด่าทั้งคืนนะ
<laughs>
อยู่บ้านยายเฉยนะ
ใช่ป่ะโอ้โหไปรัดบัฟเขาทำไมเนี่ยเพื่อน
เออเกรงใจข้างบ้านเขาเนี่ย
ฮ่าว่ะ
มันเออไอ้เหี้ยนั่นปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
<laughs>
เราจะไม่บินไปช่วยเธอแล้วนะ
ไหนควาย
ขาดความอุ่นกับบัฟไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหมือน
ควาย ควาย
เหมือนแบบว่ามึงไม่ได้บัฟมานาน
ควาย
ไอ้เหี้ยเอาไปเถอะอยากได้ก็เอาไปสัตว์
เหี้ยเหี้ยตัวเดียวไม่ชอบชอบเสียบ้า
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ขอเช็คระยะหน่อย
เอามึงมึงเอามึงเอาทั้งป่าแล้วมึงเอาไปให้หมดเลย
ใช่เห็นด้วย
งงไง
นะไอ้สัตว์
ครับผมเห็นด้วย
เสียบัฟตัวเดียว
ตีดาคนเดียวด้วยนะ
ครับผม
งงไง
ไอ้เหี้ยมึงอยากได้ทุกบัฟเอา
ไปไปไป
เห็นด้วยครับ
ควายอยู่แล้วบัฟเนี่ย
เอาเลย
ควายอยู่แล้วไอ้ควาย
<laughs>
เออเอาไปให้หมดไอ้สัตว์เนี่ยมึงมึงตีมังกรได้ไหมมึงไปตีมังกรไอ้เหี้ยมึงเอาให้หมดคนเดียวอ่ะ
จะทะเลาะกันนะครับผมอย่าทะเลาะกันนะครับผม
กูไม่ตีอ่ะกูไม่ตีอ่ะ กูไม่ตีอ่ะมึงคุยอ่ะ
ไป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 
เนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยของจริงโอ้โหนั่น อากาศไอ้นี่มานั่นน่ะโอ้โหมักกี้ป่ะน่ะ
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
มึงดิมึงมีปัญญาทำแน่งกูเปล่า
ตาย
โอ้โหเอาเกิน
ตายเหี้ย
ไม่
ว่ะ
ควายตายว่ะเหี้ยมีหมา
ไปตายฟรีมึงอ่ะ
นะใช่ป่ะเพื่อนใช่ป่ะ
ตายว่ะเฮ้ย
อ๋อตายฟรีอ่ะใช่ป่ะ
นี่มีหมาตายในป้อมว่ะเฮ้ย
<laughs>
หมามาตายในป้อมว่ะ
อันกระจอกที่ผาย
หนึ่งหมัดครับผมแตก
มาตายในป้อมว่ะ
เฮ้ยตายตายโอ้โหมีคนตายมีคนสะดุดตาย
ควายเหี้ยแพนด้าพ่อมึงตาย
อะไรก็เนี่ย
พ่อมึงกันนรกไอ้สัตว์
รบกวนยื่นหน้ามาให้เช็คระยะหน่อย
ถ้าไม่เข้ามาใกล้เดี๋ยวไม่ได้ระยะต่อย
วัดกันแบบ real ass ก็มาเช็คระยะหน่อย
หมัดเท้าเข่าศอกทำให้นายเสียงการต่อสู้ก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนก็คือการต่อสู้